ประวัติโรงเรียนท่าช้างวิทยาคม โรงเรียนท่าช้างวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 112 หมู่ 3 ตำบลท่าช้าง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อตั้งเมื่อปีการศึกษาพุทธศักราช 2521 โดยกลุ่มบุคคลประกอบด้วยข้าราชการและประชาชนในท้องถิ่น นำโดยว่าที่ร้อยตรีกล้าหาญ ฤกษ์สำราญ ศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายถนอมแสนสุข ศึกษาธิการอำเภอนครหลวง นายโกวิทวิริยประสาท แพทย์ประจำตำบลท่าช้าง เป็นผู้ริเริ่มในการดำเนินการจัดสร้างโรงเรียนในชั้นต้น โดยมีท่านพระครูพินิจสุตคุณ เจ้าอาวาสวัดร้อยไร่ เป็นองค์ประธานที่ปรึกษาในการรับบริจาคเงิน ได้จัดสร้างอาคารเรียนชั่วคราว 6 ห้องเรียน 1 หลัง ในวัดร้าง ชื่อวัดท่าขุนนาง ชาวบ้านเรียกว่า วัดท่าขุนนาง จำนวนเนื้อที่ 23 ไร่ 55 ตารางวา สัญลักษณ์ของโรงเรียน คือ ช้างสามเศียรทูลปราสาทสังข์ สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน สีแดง ปรัชญาโรงเรียน ศึกษาดี มีพลา จรรยางาม ดอกไม้ประจำโรงเรียนท่าช้างวิทยาคม ดอกราชพฤกษ์ อักษรย่อ ทจุดชจุด คติธรรมของโรงเรียน สิกขากาโม ภวังโหติ ผู้ใคร่การศึกษาเป็นผู้เจริญ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง สร้างคนดี มีคุณภาพ คู่คุณธรรม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่ทักษะศตวรรษที่ 21 เอกลักษณ์ของโรงเรียน ลูกท่าช้างยิ้มไหว้ทักทายกัน คณะผู้บริหารโรงเรียนท่าช้างวิทยาคม นางสาวณัฐกาญจน์ สุทธิจิต รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าช้างวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนท่าช้างวิทยาคม นายสายัณห์ กันน้ำทิพย์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาววาสนา ก้าวเอี้ยน หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน นางสาวพิมวรัน คล้ายเปรม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางดลพร โพจันทร์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายสุทัศน์ รักแดน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนท่าช้างวิทยาคม เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนทั้งหมด 320 คน และมีบุคลากรทั้งหมด 22 คน